เวลาที่เรากำลังมีอารมณ์ การควบคุมคำพูดเป็นเรื่องยาก แต่การหลีกเลี่ยงประโยคเหล่านี้จะช่วยลดความรุนแรงของสถานการณ์ และรักษาสัมพันธภาพได้ดีขึ้นครับ นี่คือ 10 ประโยคที่ควรหลีกเลี่ยงเมื่อทะเลาะกับใคร ประโยคที่ 1 ทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้ตลอดเวลา เป็นการกล่าวหาและเหมารวมทำให้รู้สึกถูกโจมตีและไม่เข้าใจ ประโยคที่ 2 ฉันเกลียดเธอ เป็นคำพูดที่รุนแรงทำลายความรู้สึกและยากที่จะเยียวยา ประโยคที่ 3 ฉันไม่น่ามาคบหรือฉันไม่น่ารู้จักเธอเลย เป็นการแสดงความเสียใจในความสัมพันธ์ และทำให้รู้สึกไร้ค่า ประโยคที่ 4 มันก็เป็นความผิดของเธอนั่นแหละ เป็นการปัดความรับผิดชอบและโยนความผิดให้ทั้งหมด ประโยคที่ 5 เธอไม่เคยเข้าใจอะไรฉันเลย เป็นการตัดบทสนทนาและแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรง ประโยคที่ 6 ฉันบอกแล้วไงว่า เป็นการตอกย้ำความผิดพลาดและแสดงความเหนือกว่า ประโยคที่ 7 เรื่องแค่นี้ทำไมต้อง เป็นการลดทอนความสำคัญของปัญหาและความรู้สึกของอีกฝ่าย ประโยคที่ 8 ถ้าเธอไม่พอใจก็เลิกกันไปเลยสิ เป็นการขู่เข็ญและแสดงความไม่ใส่ใจในความสัมพันธ์ ประโยคที่ 9 พ่อแม่เธอสอนมายังไงเนี่ย เป็นการพาดพิงถึงบุคคลที่ 3 และเป็นการดูถูก ประโยคที่ 10 เงียบไปเลย เป็นการสั่งให้อีกฝ่ายหยุดพูดและแสดงความไม่เคารพ การหลีกเลี่ยงประโยคเหล่านี้และหันมาใช้คำพูดที่สุภาพ เน้นการสื่อสารความรู้สึกของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา จะช่วยให้การทะเลาะเป็นไปอย่างสร้างสรรค์มากขึ้น และนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าครับ